เขียนว่าอัจฉริยะค่ำคืนมากอ้ออ้ออ้อ
BorntoDev
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Dev ไปเรื่อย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 
เรื่อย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 
อยู่กับผมเปรม BorntoDev ครับผม แล้วก็
อยู่กับไกด์ BorntoDev ครับ
อ่า วันนี้นี่เรามีแอปเจ๋งๆ มาภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือแอปที่ชื่อว่าว่าว่า
ลอตเตอรี่
เออ
คล้ายๆกับลอตเตอรี่นะฮะ แต่ว่าเราจะรวยแล้วฮะ
ครับ อ
ฉะนั้นเราก็เลยเป็นลอตเตอรี่
ืม นี่มันมีสโลแกนด้วยนะ เขาบอกว่าใครอยากเป็นเศรษฐี
ไหนไหน ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ทำไมกล้องไม่หันไปด้านนู้น
<laughs>
นะโอเค แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่ตอบโจทย์ผมโดยตรงเลย ก็คือช่วงทุกๆต้นเดือนน่ะจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือซื้อหวยมาปุ๊บนะเนี่ยเราซื้อเลขนี้มาเว้ย
เออ
ด้วยความภูมิใจอย่างดีเลยว่าฉันเนี่ยจะได้ล้านหนึ่งอะไรเงี้ยได้หกล้านได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้หกล้านรางวัลที่หนึ่ง
อ่าพอไปให้เพื่อนดูเสร็จปุ๊บเฮ้ยแกงวดที่แล้วอ่ะเลขเนี่ยมันเพิ่งออกไปเว้ยคือแบบจบละ
โอ้แทบแทบเป็นไม่ได้เลยที่จะออกซ้ำเนี่ย
คือมันมีโอกาสเป็นไปได้แหละแต่ว่าแบบมันออกไปแล้วไงเก็ตใช่ไหมเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะหวังอะไรมากแล้วนะฮะซึ่งเจ้าตัวแอปนี้ที่คิดกันตอนนั้นก็คือบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะดีกว่าไหมที่เราจะมีแบบว่าแอปสักตัวหนึ่งที่ให้รู้ว่างวดที่แล้วหรือว่างวดก่อนๆหน้าเนี่ยเลขที่เราซื้ออ่ะมันออกไปแล้วกี่รอบ
อ่า เออ ครับ อ่า อ่าออกไปเยอะหรือยังหรือออกน้อยออกมากออกสองตัวออกสามตัวออกหนึ่งตัว
อ่า ใช่ครับทำไมคุณรู้ดีจังเลยครับเหมือนคุณเขียนแอปมาแล้วเลยอะ
หนึ่งตัวไม่มี แน่นอนครับว่าเขียนแอปไปครึ่งหนึ่งแล้วครับตอนนี้
อย่างที่บอกรายการเนี้ยหาสาระได้แบบเยอะมากๆเยอะ
<laughs> เยอะเยอะ สุดๆเลย
อ่ะดังนั้นแล้วเราอ่ะให้โจทย์ไกด์ไปก่อนว่าแบบเออโอเคทำแอปอย่างนี้มานะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราอ่ะค่อยออกแบบทีหลัง get ว่า
ครับ
คือแบบฟังก์ชันอะไรเออไปทำมาให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแบบจัดหน้าตากันใหม่อีกทีซึ่งหน้าตามันก็เป็นอย่างนี้นั่นเองโดยตัวนี้เนี่ยเราจะใช้
อ่า
Figma นะในการออกแบบก็คือมันจะได้แบบดูไวๆดีแล้วก็แบบเวลาให้เพื่อนดูอ่ะเราก็สามารถส่งลิงก์ไปให้ดูได้เลยเนาะไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรเยอะแยะนะครับจริงๆ เอ็กซ์ ดี ก็ทำได้ตอนที่แล้วเราทำ เอ็กซ์ ดี กันไว้นะฮะแต่ตอนนี้ Figma เพียวๆนะครับโดยแอปตัวนี้อย่างที่บอกเราทำบน
iOS ไม่ใช่ทำบน Android <laughs> กูงงอะไรวะเนี่ย ทำบน Android ทำบน Android เออ
อ่าโอเคใครที่ใช้ iOS ก็จะแบบเสียใจกันเหมือนเดิมเนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะไกด์เนาะเดี๋ยวทำ iOS ให้เด็กๆเขาลองใช้กันแต่ว่ามันจะอัพขึ้น
อ่า คลิปหน้า iOS ก็ได้โอเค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 ประเด็นคือ
store ยังไงวะ
เอาขึ้น store เราอาจจะต้องรอแบบสิ้นปีหรือเปล่า
เออว่ะ
อาจจะไม่นานขนาดนั้น
ทำวันนี้ลงปีหน้า
อ่าประมาณนั้น
โอเคซึ่งไหนดูหน้าตาแอปปัจจุบันหน่อยสิครับว่ามันสวยเหมือนกับที่ผมได้ดีไซน์ไว้หรือเปล่า
นี่ครับ ก่อนอื่นดูนี่เลยนี่อะไรนะ designer design ครับ
ดีไซเนอร์ที่เป็น ซี อี โอ จริงๆบริษัทเรามีดีไซเนอร์นะครับแต่ว่าแบบตอนนี้แบบงานงานยุ่งแล้วไงตอนเนี้ย
งานยุ่งงานยุ่ง
ผมอะไรนะเฮ้ยคุณไม่มีอะไรงานผมอยากโอ้ยงานยุ่งเพราะใคร <laughs> เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกๆคนน่ะได้รับสิ่งดีๆนะครับแบบเพจมันจะได้สวยๆอะไรอย่างนี้เนาะ อืมผมไม่ได้ใช้งานใครหนักเลยเอาโอเค หน้าตาก็คือมันมีฟังก์ชันอะไรพื้นฐานเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ตอนไกด์ทำดึงข้อมูลอะไรเงี้ย มันจะต้องไปแบบเก็บข้อมูลมาทีละอันเลยไหม
โอ้บอกเลยว่าข้อมูลนี่ peak มาก อย่าให้เล่า peak มาก
พีคมาก
ซึ่งตอนแรกครับที่คิดไว้เนี่ย เฮ้ยทำเป็นหวยใช่ไหมเอ้ยมันคงมีแบบ
อืม
เอ พี ไอ feed ข้อมูลมาแล้วมาตรวจสอบให้
อืม
หลังจากไปหาดูหานานมาก นี่เราไปดูเว็บของตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยรื้อไปรื้อมาครับ เจออย่างหนึ่งครับ เฮ้ยมันมี เอ พี ไอ ว่ะ
อืม ง่ายเลยสิอย่างนี้
เฮ้ยมี เอ พี ไอ ความจริงก็คือนี่ดูนี่เลย นี่ครับเวลาที่เราเปิด เอ พี ไอ ครับ เราเปิดนี่ตรวจสอบรางวัลนี่กดเลื่อนลงมาครับ มีดาวน์โหลดใบตรวจรางวัลครับ
อ่า
สังเกตตัวของ ยู อาร์ แอล ฮะ นี่เลย เอ พี ไอ ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โอ้โห
อ่า
ดีใจมากครับ
สบายแล้ว
พอมันรื้อไฟล์เนี่ย คลิกขวาดูนะครับ inspect ปุ๊บ นี่
ค้นพบว่ามันก็คือ
ค้นพบว่ามันก็คือ x Chrome x Google Chrome ขีด พี ดี เอฟ ครับ
ครับ
นั่นก็คือมันเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นั่นเองครับ
อย่างนี้เราจะใช้มันยังไงครับ
ก็ใช้ไม่ได้ครับ feed ไม่ได้ ดึงอะไรไม่ได้เลยฮะ ก็
อืม
อาจจะดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ <laughs> ก๊อป
ค่อยแปลงทีละอัน
ก๊อปไปใช้อะไรอย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นเราเลยก็ต้องหาอย่างอื่นไปแล้วก็หาทำมือไปก่อนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำมาในรูปแบบของไฟล์ ซี เอส วี
อืม
ก็เป็นไฟล์ที่เหมือนกับเป็นในรูปแบบของตารางเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็โยนเข้าไปใน Android แล้วก็ใช้อ่านไฟล์ ซี เอส วี เอาเลย
อ่าก็ใช้แบบดิบๆไปก่อน
อืม ใช่ครับ
เนาะ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบพอจะมีเว็บที่มันเป็นสลากกินแบ่งอะไรอยู่แล้ว ก็อาจจะใช้แบบเทคนิคดูดข้อมูลจากเว็บหรืออะไรอย่างนี้มาก็ได้
อ่า
แต่ว่านั้นก็เดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลก่อนนะว่าพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์มีอะไรไหมฮะ
อ่า ครับ เราก็เดี๋ยวลองไปหาวิธีเอาข้อมูลแบบเต็มๆมาอีกทีนึงแล้วกันว่า
เนาะ อืม
จะเอามาใช้ยังไง
โอเคครับ อ่ะ ซึ่งถามว่าตอนนี้เนี่ยตัวแอปเราเนี่ยทำอะไรไปได้แล้วบ้างฮะ
ตัวแอปตอนนี้ครับ ก็สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้แล้ว ตัวไฟล์ของเราเนี่ยเราทำแบบเป็น
อืม
format มาตรฐาน
ครับ
ถ้าเกิดว่าข้อมูลใหม่มาปุ๊บ จัดให้ถูก format เอามาใช้ได้เลย ไม่ต้องแก้อะไรนะฮะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถตรวจสอบเลขรางวัลได้ มีแบบแบ่ง สอง ตัว สาม ตัวอะไรอย่างนี้ครับ สมมติว่าเนี่ยเป็น ห้า หก นะ กด สอง ตัวตรวจสอบครับ มันก็จะขึ้นมาให้ว่านี่ถูกรางวัลแล้ว หก ครั้ง นี่ออกแล้วหกครั้งงวดไหนบ้าง
อ่างวดไหนบ้าง
แต่ก็นั่นแหละฮะ
อืมย้อนไปถึง สี่สาม ได้เลย
ใช่ครับ ก็ปีก็ค่อนข้างไกลอยู่
แต่ก็อย่างที่เห็นนะเนาะ ก็คือตัวดีไซน์ยังไม่เสร็จในตอนนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวเรื่องเนี้ยก็ลองนั่งทำไปเรื่อยๆ
ครับก็เดี๋ยวลอง
ดูซิว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ น่าจะพรุ่งนี้แหละ
ปรับให้ต่อ พรุ่งนี้ก็เสร็จ สองวันนี้
อืม
อันนี้ทำเมื่อวานตอนบ่ายๆเย็นๆเองครับ ก็เดี๋ยวทำวันนี้พรุ่งนี้ต่อครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเสร็จเป็นยังไง โอ้นี่มันอัจฉริยะข้ามคืนนั่งทำแอปภายในสองวัน
อืมไม่หรอกจริงๆ นั่นแหละ บริษัทมันนะ อย่างเงี้ยแหละ รีบไงรีบไง
สบาย งานรีบ งานรีบ
งานรีบงานเผาอะไรเราถนัดกันอยู่แล้ว
ไฟลุกท่วมตัวฮะ
อ่ะโอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าพรุ่งนี้เราจะเป็นกันไงกันครับ
ครับ
ปริง
สวัสดีครับ หลังจากที่เราทำไปหนึ่งวันนะครับ นี่ครับเราก็
เป็นไงครับ
เหลือ เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับคือ
นั่นก็คือ
ทำไอคอนนั่นเองครับ
อ่า
อ่าตอนนี้ก็
ไอคอนนี้ที่มันเป็น
อยู่ริมน้ำจะเล่นอะไร
เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
เล่นอะไร เออ
<laughs> โอเค
นั่นแหละครับ ก็ตอนนี้เหลือไอคอนแล้วนะ แล้วก็เสร็จแล้วนี่ ให้ดูตัวอย่างในแอปก่อน
อ่าอ่าอ่าผมผมได้แล้วผมได้แล้วไอคอนนี้ที่มันเป็นการ์ตูนที่ดูตอนเด็กช่องเก้าใช่ป่ะ
อะไรวะ
นั่นมันโปเกมอนพาม
แม่งไม่ใกล้เคียงเลย ก็ตอนนี้ครับก็ทำตัวของโลโก้ละ ทีนี้เราก็ใส่โลโก้เข้ามาในแอปครับ
อ่า อืม
อ่าตอนนี้รูปแบบแอปเสร็จเรียบร้อยบอกเลยว่า
พร้อมใช้งาน
ทำออกมาเนี่ย ตามที่ออกแบบไว้แบบเป๊ะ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 นี่
นี่นี่นี่หลายๆคนบอกว่าพี่ครับผมไม่มีเครื่อง Android ใช้ทำไงครับพี่ไกด์
นี่ครับก็ใช้บนคอมได้ครับแบบนี้เลยเห็นไหม
หรือว่าถ้าเกิดใครเคยใช้แบบ Emulator เนาะพวก Nox Player หรืออะไรพวกเนี้ย
อ่าพวกนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องดูเรื่องของเวอร์ชั่นสักหน่อยว่าเราเขียนเวอร์ชันเนี่ยรองรับหรือเปล่านะฮะ
อืม
นี่อย่างนี้นี่เรากดเข้าไปในแอปครับ นี่ขึ้นมาบอกเลยว่านี่กว่าจะได้ข้อมูลออกมานะ นั่งนับกันสุดยอดนานมาก
นานมาก
เฮ้อก็เขียนโปรแกรมให้มันนับแล้ว
ตามนั้น
ทีนี้ครับเราเปิดแอปขึ้นมาครับ Lottery ของเราเนี่ยอ่าก็จะมีในส่วนของเลขสามตัวครับที่ออกมากที่สุด
ครับ
อันนี้ก็ไปพิสูจน์มาแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าข้อมูลที่หามาได้เนี่ยครับเป็นแค่ปี สี่สิบเก้า ถึงปี หกสิบสาม ที่มันมีครบนะ โดยเลขที่ออกมากที่สุดสามตัวได้แก่
เย้
ห้าเจ็ด
เย้
หก ครับ ออกทั้งหมดหก
อืม
ครั้งนั่นเอง แล้วสองตัวที่ออกมากที่สุดในรอบเนี่ยกี่ปีเนี่ยสิบสี่ ปีเนี่ยก็คือเลข เจ็ดสิบเก้า ครับ เลขสองตัวอ่าถ้าเกิดใครจะซื้อแบบเลขไหนบ่อยๆซื้อเจ็ดเก้าครับ
อืม อ่า
อ่า
ยังไงมันต้องน่าจะออกซ้ำแหละ
เออมันก็มีโอกาสออกซ้ำสูง ออกซ้ำมาตั้งแปดครั้งแล้วเนี่ย
อืม
เออ
เราน่าจะเป็นครั้งที่เก้าแล้วแหละ
ออกงวดนี้มา
ลองไปซื้อเฮ้ยเขาตามมา channel เราเต็มเลย
โอ้แน่นอน
คน sub เป็นล้านผมบอกเลย
โอ้โห บอกเลย BorntoDev ใบหวย <laughs> ที่นี่ครับตัวของเราเนี่ยเรากดเข้ามานะนี่ เราจะสามารถใส่ตัวเลขครับในการหาว่าเอ้ยถ้าเกิดจะซื้อเลขนี้เนี่ย มันเคยออกรางวัลไหนไปแล้วบ้างเมื่อไหร่นะฮะ สมมุติละกันว่า ห้า สี่ แปด เก้า สอง หนึ่ง อ่ะ ซึ่งจะบอกว่านี่เขียนดักไว้หมดเลยนะเนี่ย ใส่เกินไม่ได้
อ่าใส่ใส่ตัวอื่นได้ไหมครับตัวบวกลบคูณหาร
อ่า ใส่ไม่ได้ครับตัวหนังสงหนังสือไม่ได้นะฮะนี่กดเปิดมาเราเป็นคีย์บอร์ดตัวเลขอย่างเดียวครับ
อ่า อย่าง
นี่ครับกดปุ๊บ อ่า มันก็จะบอกว่านี่หมายเลข ห้า สี่ ห้า สี่ หก นี่ มันเนี่ยจะออกไม่เคยออกรางวัลที่หนึ่งเลยออกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยก็คือ
อืม
สี่ หก เนี่ยออกมาแล้วสี่ครั้งนะฮะ
อืม
แล้วก็สามตัวเนี่ย ห้า สี่ หก ออกมาแล้วตั้งสองครั้งโห ถ้าเกิดใครซื้อเลขนี้มาสิบกว่าปีเนี่ยก็ถูกไปหกครั้งเลยนะ
อ่าแต่ว่าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
อืม ไม่ถูกวันที่หนึ่งครับ
คาม
อ่ะ สมมติสมมติ
ไหนไหนขอลองขอลองเลขที่มันเคยถูกรางวัลที่หนึ่งดีกว่าสักตัวหนึ่งเฮ้ยผมอยากจะดูว่าแอปคุณมันโม้เปล่า
อ่ะ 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 อ่ะ
ดูสัก
นี่ครับ
งวดเมื่อต้นปีไหม
Data เราอยู่นี่ อ่ะ เอางวดล่าสุดเลย เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง ครับ
อ่า
อ่ะ เก้าสี่ห้าแปดหนึ่ง สมมุติใส่ไม่ครบ กดไปปุ๊บ
อืม
นี่ เขาจะบอกว่ากรุณากรอกตัวเลขให้ครบ หก ตัวอักษรอ่า
น่า
หก หลัก หก หลัก แปดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เขียนไว้อย่างดีฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็แค่ mark ธรรมดา
เฮ้ย
เป็นไง ถูกวันที่หนึ่งแล้วนี่นี่
นี่ไง
เขาบอกว่างวดเมื่อ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสามครับ
อ่า
โห เลขนี้นี่ถูกสองตัวตั้งห้าครั้ง สามตัวตั้งสองครั้ง อ่า อันไหนลองสุ่มเลขมาสักเลข ไหนลองแบบเก่าๆไหมเก่าๆ ศูนย์หนึ่งสอง อ่ะ ศูนย์หนึ่งสอง สามเจ็ดเจ็ด กดไปครับ โอ้ อันนี้ก็ถูกวันที่หนึ่งครั้งเดียว
อ่า รางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
แต่รางวัลที่สอง สามครั้ง แล้วก็รางวัลที่สามไม่เคยออกเลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ทำในส่วนของประวัติของการเก็บข้อมูลของหวยเรียบร้อยแล้วนะฮะ รู้สึกว่ากล้องมันเอียงๆฮะ คนดูก็จะแบบเอียงๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ใช่มึนๆหน่อยไงเป็นแบบว่าวิธีการวิธีการอะไรวะอันนี้คือผมผมแบบสุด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 ขอบห้องแล้วนะ
เออ สุดตัวนะ สุดขอบห้อง
ผมสุดขอบห้องแล้วนะ
<laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แอปครับในส่วนของ Lottery มาแล้วบอกเลยว่า
อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะอัพขึ้น Play Store ให้ทุกคนได้ชมกันได้เอาไปใช้กันนั่นเองครับ ถ้าใครมีเนี่ยก็โหลดไปใช้กันได้
อ่าแต่ แต่แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่านานหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเหมือนกับว่า work from home กันนะที่เมืองนอกอะเนาะเราก็แบบ
อ่าใช่ก็ work from home อยู่อาจจะต้องรอเขาตรวจนานนิดนึงนะครับ
ใช้เวลา
ซึ่งจะบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่จบแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะมีพัฒนาต่อด้วยอ่าแต่ว่าอุบไว้ก่อน
ไม่จบแค่นี้ อ่าเป็นยังไง
อุบไว้ก่อน
เพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงแต่อย่างแรกที่อยากทำนะครับ
ฮาม
ก็คือให้มันดึงข้อมูลแบบเป็น เอ พี ไอ Real Time มาได้ ถ้าอย่างเงี้ยเราทำข้อมูลเป็น
อืม
ซี เอส วี ความหมายคือถ้าเกิดว่างวดใหม่มาครับ เราต้องอัปเดตแอปทุกครั้งนะ ก็คือต้องอัปเดต Data ที่เป็น ซี เอส วี ของเราเนี่ยเข้าไปใหม่ทุกครั้งแบบนี้ก็ไม่ดีใช่ไหม เราก็ต้องใช้เป็น เอ พี ไอ ครับ อัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ ตัวของมือถือของเราเนี่ยวิ่งมาดึงข้อมูลไปใช้งานเลยแบบนี้ก็
อืม โหมันขายฝันสุดๆคุณเป็นนักการเมืองได้เลยนะครับเนี่ย
easy กว่าขายฝันสุดๆแน่นอนครับ แล้วก็ข้อมูลของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะโชว์แบบโชว์ให้มันดีกว่านี้ให้มันครบกว่านี้ เอาไว้ตรวจหวยก็ได้ ดูก็ได้ โอ้โห บอกเลยว่าครบถ้วนครับ เราจะเป็น number one of app ตรวจหวยครับ
อ๋อ
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ถามถามถามว่ามีเวลาทำไหม
ไม่มี
ไม่
มีเวลาอยู่วันสองวันเนี่ย อันนี้ก็ทำแบบวันครึ่งนะ เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
เออ ก็ มีอยู่สามหน้าครับ ตัวแอปก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็เลยทำแป๊บเดียวนั่นเองนะ อ่ะ ฉะนั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบแอปนี้ครับ ก็เดี๋ยวรอ App Store แล้วก็ไปโหลดกันมาดูนะครับ ว่าแอปที่ใช้งานจริงๆเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากให้ทำแอปอะไร แอปรูปแบบไหน แอปแปลกๆ แบบไม่ต้องมีสาระก็ได้นะเพราะว่าเรา
อืม
dev ไปเรื่อย แล้วก็เขียนไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสนุกๆ
อ่า
แอปอะไรน่าทำเนี่ย เสนอพิมพ์เข้ามาครับ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาทำตามก็ได้นะ สุดท้ายนี้ครับ
ชอบ
ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอใหม่ครับ ไม่ได้วิดีโอใหม่ วิดีโอหน้า แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ แล้วเจอกันครับ
ไปบ๊ายบา
เอ
ย